ร้อนนะครับ ต้องปัดเลยครับ โอ๊ย
ต่อมาเราจะมาหั่นอะไรครับ
เห็ด
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดทอด
เห็ดนางฟ้า
เห็ดน้ำปลา
เห็ดฟาง
เห็ดฟางครับครับ น้องแชม
เห็ดฟาร์ม
น้องแชมป์ชอบกินเห็ดครับ
โอเคครับ
หั่นเห็ดฟางสไลด์บางๆ จะได้สุกง่ายๆ
จะได้เอาไป
เอาแล้วไปผัด
เขาต้องออกไม่ใช่ภาพ
เหรอ เข้าเตาอบเหรอลูก
ภาพจะออกแล้วก็ภาพ
อบให้กินหน่อยนะ เผื่อจะได้อายุยืน
ทิ้งไว้นี้ได้ไหม
เผื่อจะได้อายุยืนหมื่นหมื่นปี เอาไหมหมื่นหมื่นปีนะ
ไป หั่นเห็ดก่อนนะครับ
โอเคครับ
เลย
ทีนี้เอาเต่า
หมื่นหมื่น